ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา ใครในบ้านนั้น
ใช่ครับ
อ่า
คือไม่อยากให้แบบเยินเยอะไม่อยากให้แบบ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงไม่เอา
อืมอ้าวโอเค
ขี้เกียจโดนบ่น
ครับ
<laughs> ก็ได้มีการตกลงกันว่า
อืม
เดี๋ยวจะ ไปพักที่บ้านญาติของ แม่ยายนะครับ
ครับ
อุ๊ยอะไรวะเนี่ย ก็มีการตกลงกันว่าจะมาพักกันที่บ้านแม่ยายแม่ยายก็บอกว่า มันบ้านมันเล็กนะลูกแล้วเดี๋ยวจะ นอนก็ไม่สะดวก
อืม
เขาก็ติดต่อให้ไป บ้านญาติเขาอีกที่หนึ่ง พอไปบ้านญาติอีกที่หนึ่งอ่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่าโอ้ย ลูกหลานเขาก็มากันเยอะเยอะ ก็ไม่สะดวก เอางี้เดี๋ยว ให้ไปพักที่ รีสอร์ทของหลานเขย
อืม
ทางฝั่งเขา
ครับ
ผมก็ เอาได้ครับเดี๋ยว ขอเบอร์ติดต่อไว้แล้วกัน พอ ผมโทรไปคุยกับทางนั้นนู่นนี่นั่นเสร็จ ผมก็บอกเขาว่าเดี๋ยว เอาเบอร์ผมเนี่ย add บ้านเขียวไว้
ครับ
แล้วเดี๋ยว แชร์ location มา แล้วก็บอกเอาได้ได้ได้เดี๋ยว ส่ง location ให้นะ
อืม
อันนี้เอาเป็นแบบภาษาอีสาน ได้ได้อ้ายเดี๋ยว เรา ส่ง location ให้เด้ออ้ายเขาว่างี้เราก็
ครับ
ตอบกลับไปเป็นสติกเกอร์ว่าโอเคตกลง ไม่เกิน5 นาที เขาก็ส่ง location มา
อืม
ผมกับ คนเล็กเนี่ย ก็มองหน้ากัน แล้วก็ คุยกันว่า เดี๋ยวเราจะไปพักที่นี่นะ
ครับ
เขาก็บอกอ่ะเดี๋ยว เฮียก็เปิด Google Map ไปแล้วกัน ก็ออกจากที่บ้านตรงนั้นนะขับไป เปิดใน Google Map นะ ผมเห็นว่าเอ้ย จากบ้านนะ ไปถึงที่ตรงนั้นนะ มันไม่ไกล
อืม
ประมาณสักเกือบ20 กิโล ก็ขับกันไปเรื่อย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  จนกระทั่ง มาถึงปุ๊บ เฮ้ย ผมก็ถามตัวเอง มันใช่เหรอวะ
อืม
คนเล็กก็บอกว่า เฮีย ดูรูปใน ที่เขาส่งมาให้ดูดิว่า
อา
มันเป็นอะไรยังไง
ครับ
ก็เปิดดู เขาเปิดดูเสร็จปุ๊บเขาก็มองหน้า แล้วก็ถามว่าเฮีย เลยตรงไหนมาอะไรยังไงหรือเปล่า
อืม
ผมก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะไม่ได้เลยไม่ได้ หลงตรงไหนอะไรที่ว่ามันจะเลี้ยวจะอะไรยังไงนะ
ครับ
ก็นั่งมองหน้ากันอยู่พักหนึ่ง คือไอ้ที่ผมเห็นเนี่ย ไอ้พี่เป้นึกภาพนะ
อืมอืม
รถเราเนี่ยจอดติดข้างทางแหละ
ครับ
ซ้ายมือคือเป็นทางเข้ารีสอร์ท ขวามือเป็นทางโค้งโค้งขวา โค้งแบบโค้งเลยไม่รู้ยาวไปถึงไหนก็ไม่รู้
อืม
แต่ไอตอนนั้นอะรถเราอะจอดอยู่ข้างทางแล้วหันหน้ารถเข้ารีสอร์ทแล้วมันเป็นไม้แบบ
ครับ
ไม้เลยอะ คือเอาแบบไม้จริงๆไม่ใช่ไม้อัด
เออ
เอามา คือเอาไม้อันนั้นอะ มาทำเป็นป้ายรีสอร์ท
ครับ
ความกว้างนี่น่าจะประมาณสัก เกือบ2 ศอก
อืม
ยาวประมาณเกือบ2 เมตร แล้วก็แกะสลักด้วยแบบ เป็นน่าจะเป็นการแกะสลักแบบ
อืมอืม
ช่างเครื่องมือไม้โบราณ
ครับ
รีสอร์ทนี่ ผมก็ เขาก็แชร์ location นี้มาให้ถูกนี่หว่า ผมก็เลี้ยวหัวรถเข้าไป เลี้ยวเข้าไปเสร็จปุ๊บ ขวามือเนี่ย พี่เป้เคยเจอตู้โค้กไหม
ครับเคยเห็น
ตู้ขายน้ำโค้กไหม
ครับครับ
ที่เป็นแบบตู้เหล็กอ่ะ
อาเคยเห็นครับสี่เหลี่ยม
อยู่ขวามือ แล้วมีป้ายไม้ ห้อยอยู่ด้านหน้าเขียนว่า reception
ครับ
ผมก็ นี่ มันใช่เหรอวะ คือ reception มันต้องอยู่ในอาคารที่แบบ มั่นคงถาวรหรือเป็น ตัวตึก
อืม
หรืออะไรที่มันมั่นคงกว่านี้
ครับ
แต่นี่คือ มัน เป็นตู้โค้กอะเป็นตู้เหล็กอะ
อืม
แล้วก็มีป้ายแขวนแล้วว่า reception พร้อมกับ ด้านหน้ามันจะเป็นช่องที่เขาเลื่อนปิดเปิด
ครับ
ผมก็ขยับขับรถเข้าไปใกล้ๆ เฮ้ยมันใช่เหรอวะ มันใช่เหรอเนี่ย ก็พยายามที่จะ เคาะแต่เบาๆไม่ให้เรียกว่าไม่ให้เป็นการรบกวนแขกในยามวิกาลเพราะว่าตอนนั้นน่ะ ไปถึงที่นั่นมันก็ประมาณ 5 ทุ่มกว่าได้นะ
ครับ
ก็เคาะแบบเบาๆปิ้นปิ้น อ่ะไม่มีการตอบรับผมก็เอาลองที ปิ้นปิ้น
อืม
ก็ไม่มีการตอบรับ ผมก็เลยเดินกลับมาที่รถ คือไอตอนที่บีบเนี่ยคือให้คนเล็กเขาบีบ
ครับ
ซึ่งตัวผมนะออกจากรถแล้วไปเดินดูว่าเฮ้ย มีพนักงานอยู่ไหมอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย คนเล็กเขาบีบไป 3-4 ทีแล้วไม่มีการตอบรับผมเดินกลับมาแล้วก็บอกกับคนเล็กว่า เวง เดี๋ยว ปิด Google Map ก่อนนะ
อืม
แล้วโทรหาคนที่ให้เบอร์มาเนี่ย ว่าเขาอยู่ไหน พอโทรเสร็จปุ๊บคุยกันปั๊บเปิดลำโพงคุยกันนู่นนี่นะ เขาบอกว่า อ้าย
อืม
ไปเฮ็ดอย่างมองนั่น ก็คือประมาณว่าพี่ไปทำอะไรที่นั่น ผมก็ ทำไม เขาบอกกลับมาว่า อ้าย ถ้ายังไงดีผมจะแปลยังไงดีวะคือถ้าเป็นภาษากลางก็คือว่า
อา อา
พี่จะไปอยู่จุดนั้นทำไมพี่ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นพี่ออกมาเลย
อืมๆ
ไอ้ตรงจุดที่ ผมบอกเนี่ย มันอยู่อีกฟากหนึ่ง ผมก็เอ๊ะ ยังไงวะ เขาบอกว่า ให้ขับออกมาจากตรงนั้นน่ะ
อืม
ตามเส้นทางออกมาเลยเนี่ย อีกไม่เท่าไหร่หรอก
ครับ
แล้วรีสอร์ทเขาเนี่ย และตอนนี้ที่อีกำลังนั่งเล่าอยู่ เขาบอกว่าอยู่อีกฟากหนึ่ง
อืม
นั่นหมายถึงว่าผม ต้องขับออกจากรีสอร์ทนั้นมาประมาณเกือบ10 กิโล
อือฮึครับ
เพื่อที่จะอ้อมมาแล้วมาตรงนี้ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บก็มีการนั่งคุยกันนู่นนี่นั่นเขาบอกว่า ไอ้รีสอร์ทนั้นน่ะ มันเคยเป็นรีสอร์ทมาก่อนแต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยณทุกวันเนี่ยมันร้างไปแล้ว
อืม อืม
และเมื่อเดือนก่อน ผมก็ได้ไป นั่งคือไปหน้าที่ตรงนั้นซึ่งตอนนี้ผมก็ยังอยู่นะ
ครับ
ก็ยังไม่กลับ แล้วก็ยังเยื้องๆอยู่กับบ้านหลังที่เกิดเหตุ ก็คือว่า วันที่เกิดเหตุก็คือ ก็ได้มีการนั่งสังสรรค์นั่งกินกัน กับบรรดาพวกลูกหลานแล้วก็ญาติๆของทางฝ่ายของตัวเล็กเขานะของคนเล็กเขา
อืม
ซึ่งไอ้ตรงที่ผมนั่ง มันเป็น ทางเข้ามาแล้วแบบสุดแบบสุดซอยเลย ก็จะเป็นบ้าน เดี่ยว
ครับ
อยู่ฝั่งซ้ายมือด้านขวามือ ก็จะเป็นบ้านเหมือนกันบ้านเดี่ยว หลังไม่ใหญ่มาก ผมก็นั่งกินนั่งดื่มกันอยู่แหละและด้วยความที่ว่าไอ้เราอ่ะดันเป็นคนที่เห็นแบบนี้ได้ยินรับรู้อะไรแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
ไอ้ระหว่างที่นั่งกินนั่งดื่มเนี่ย มันก็มีเสียงแบบ
อืมอืม
คือแบบเป็นเสียงร้องไห้ดังมาจาก
คน
บ้านตรงข้าม
เสียงผู้หญิงผู้ชาย
เป็นเสียงผู้หญิง
อา
อารมณ์ประมาณ
คุณ เออๆ ครับ
พร้อมกับประโยคที่ว่าปลดปล่อยกูได้ไหม
คุณจุ๊นเสียงดังนิดหนึ่ง
ใคร
อะไรนะ
ปลดปล่อยกูได้ไหมใครที่ได้ยินกู
ปลด เออๆเออ
ช่วยปลดปล่อยกูทีได้ไหมแล้วก็ตามเจอ
ครับโอ้ก็ร้องอีกอ้อ
ผมได้ยินแล้วแบบ คือ ทำไมกูต้องมารับรู้อะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย
ครับ
คือต้องการมาพักผ่อนกับครอบครัว แล้ว
อา
ต้องมาเจออะไรอย่างนี้วะเนี่ย
คือเราได้ยินคนเดียว
จน ไอ้ที่นั่งอยู่กัน10 กว่าคนเนี่ยมันไม่มีใครได้ยินกันเลย
อาก็คือได้ยินคนเดียว
ถูกครับ
ครับครับ
และตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ส่วนข้างในแล้ว
อืม
ไอ้ข้างนอกปล่อยให้เขานั่งกินกันเงียบๆผมไม่อยากได้ยินอะไรตรงนั้นแหละ เพราะผมรู้มาแล้วว่า ไอ้บ้านหลังนั้นน่ะ มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ก็ เมื่อไม่กี่วันเนี่ยผมก็ได้ ไปคุยกับทางตัวเจ้าของรีสอร์ท นะครับได้ไปคุยกับทางเจ้าของรีสอร์ทแล้วก็ สอบถามว่า ทำไม หลังเนี้ย หน้าบ้านเนี่ย มีเป็นเสาไม้ ปักไว้
อืม
แล้วก็ เอาเป็นเชือก ผ้า ไม่ใช่เชือกผ้าเจ็ดสีผูกไว้
ครับ
เขาก็บอกโอ้ยไม่มีอะไรหรอก เนี่ยเป็นเรือนหลังแรกที่ปลูกใน รีสอร์ทแถวนี้ ผมก็ ทำไมอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น
อา
ผมก็ตื้อเขาอีก เขาก็บอกว่า ถ้าพี่รู้แล้วเนี่ย พี่ห้ามบอกใครนะ
อืม
เพราะว่าที่ดินที่เรา ปลูกสร้างรีสอร์ทณตรงเนี้ย
ครับ
เรามีการซื้อที่ดินต่อเข้าไปใน อีกเจ้าของหนึ่ง
เออ
แล้ว เจ้าของเดิมที่เราซื้อต่อมาในส่วนตรงเนี้ย
ๆครับ
เดิมทีเนี่ย มันเป็นที่ ฝัง เขาเรียกว่าเป็น
กุโบเหรอ
ฮวงซุย
อะ
เป็นฮวงซุยเก่าของคนจีน
อ๋อฮวงซุยเก่าคนจีนอ้าวครับ
แล้วตอนที่มาปลูกสร้างนะตรงเนี้ย ไอเสาไม้อันนั้นน่ะ
อา
ก็คือตอนที่ขุดลงไปเพื่อที่จะลงเสาเอกเพื่อที่จะปลูกสร้างบ้าน
ครับ
ดันไปเจอว่า เป็น โลงของ ผู้หญิงคนหนึ่ง
อื
เขาอยู่ในตรงนั้นน่ะ
ม อืม
ก็เลยให้ถือว่าเขาเป็นเจ้าที่เจ้าทางให้เขา
ครับ
ปกปักรักษานะ ที่ผืนนี้ทั้งหมดที่เราซื้อ และส่วนที่เรา เรียกว่าซื้อเข้ามาให้มันเติมเต็มให้มันเป็น ลักษณะสี่เหลี่ยม
ครับ
ผืนผ้า ถือว่าให้เขานะมาเป็น เจ้าที่เจ้าทางตรงนี้
อืม
ก็เลยให้เขามาอยู่ตรงนี้
ครับ
แต่บ้านหลังนี้ เราไม่เปิดให้ใครเช่านะ
อา
เพราะว่า ใครที่จะมาเปิด บ้านหลังนี้เช่าเนี่ย
ครับ
เจอกันทุกคน
เจอทุกคน
เพ
อืม
ราะว่าบ้านหลังเนี้ย มันเป็นมุมที่ดีวิวที่ดีคือ มัน ติด เรียกว่าตีนเขาติดเชิงเขา
ครับ
แล้ว มีต้นไม้ใหญ่ เยอะแยะมากมายแล้วก็บรรยากาศดีลมพัดเย็นทั้งวัน
อืม
แต่ใครที่จะมา เช่าเนี่ยแล้วปืนที่จะมาเช่าหลังเนี่ย เจอทุกคน
ครับ
ผมก็เลยถามว่าแล้วทำไม ไม่ทำการ เรียกว่าตรวจส่งให้เขาไปในภพภูมิอีกที่หนึ่ง
อืมๆ
เขาบอกว่า อยากทำไหมอยากทำแต่ถ้าทำแล้วไม่มีใครมาเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะตรงนี้
ครับ
เขาก็เลยให้ คนคนนั้นน่ะอยู่นะที่ตรงนั้น
อืม
เนี่ย
ครับ
ที่ผมไปเจอมาตอนนี้ผมก็ยังอยู่แต่ผมไม่ไป
อ๋อ อา
ไม่เรียกว่าผมไม่ไปยุ่งกับบ้านหลังนั้นดีกว่า
ๆครับ อ้าว แล้ว
ไม่เอา
แล้วเสียงผู้หญิงคนนั้น เรา ทำยังไงหมายถึงว่าก็ยังได้ยินอยู่ไหมหรือยังไง
ก็ยังได้ยินอยู่ครับ
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าเขาเรียกว่าคนที่ซื้อที่ตรงเนี้ย
อา ครับ
แล้วก็ซื้อที่ให้มาเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเนี่ยเขาให้ คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
หลุมศพที่อยู่ตรงนั้นน่ะว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
อารมณ์คล้ายๆเหมือนกับสะกดวิญญาณให้มาเป็นเจ้าที่เจ้าทางให้ดูแลพื้นที่ทั้งหมด
ครับ
ซึ่งผมก็ไม่ไปยุ่ง
ก็คือ
แล้วผมมาอยู่ตรงเนี้ยเดือนกว่านั่นแหละ
มันมีประโยคหนึ่งอะที่เราได้ยินคำว่าใครก็ได้ช่วยปลดปล่อยเขาทีอะ
ใช่ ผมไม่ไปยุ่งไง
อืม ใช่นะอืม
เพราะผมไม่รู้ว่าเขาไป ผูกมัดอะไรกันไว้ยังไง
ครับ
ผมไม่รู้ว่าเขาไปผูกมัดอะไรกันไว้ยังไงแล้วก็ เขา อะไรยังไงกันบ้างผมไม่รู้ไง
อืมๆ เออนะมันพูดยากนะมันเป็นที่ดินของเขาอะเนาะเราก็ถ้าไปพูดเรื่องแบบนี้มันก็ยากอะนะเข้าใจอะเนาะ
แต่ผม ถูกครับ
อุ๊ย
ผม
ตกใจ <chuckles> เสียงอะไรอะ
อ่าฮะ
เออป๊องแป๊งๆ
เดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่ในห้องแอร์นะ
เออๆครับ
ผมอยู่ในห้องแอร์นะผม
อืมๆ
ไม่ได้ยุ่งวุ่นวายอะไรใครแต่คือตอนนี้ผม
อ๋อๆๆครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณจุนเท่ากับว่าก็ปล่อยไปแบบเนี้ยนะ เออก็คือเสียง เรายังได้ยินอยู่ไหมหรือว่าไม่มีแล้ว
คือถ้าผมไปนั่งกินนั่งดื่มอะไรกันอยู่ตรงหน้าบ้าน
ครับ
ก็ได้ยิน แต่ถ้าเป็นช่วงเช้าๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาจางๆมาบางๆนะ แล้ว
เออ
ก็ถือว่าเขาก็อยู่ของเขางั้นนะ
ๆครับ
ผมไม่ไปยุ่งไม่ไปอะไรกับเขาหรอกคือ ถือว่าต่างคนต่างอยู่แล้วก็ ไม่รู้ว่าทางเจ้าของรีสอร์ทเขาไป ผูกมัดอะไรกันไว้อะไรยังไงผมไม่แน่ใจหรอกครับว่า
อื มๆๆ เออ
มัน นะ
ครับ
ผมขอไม่ก้าวล่วงดีกว่า
เออครับครับได้ครับ
นะครับ
อานี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณจุนนะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆแล้วก็เหมือนเดิมครับก่อนจะวางสายไปคุณจุน ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับคุณจุน
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ